ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่40เนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ มาพ้อแม่กุดบาก พอดีเนาะครับ ผมเลขของคุณแม่ก็เข้ามาตลอดเนาะครับถือแทบทุกงวดเนาะครับ ผม มื้อนี้แม่เพิ่นก็ได้มา เพ่นปู่40เนาะครับ ผมเอาเป็นว่า เดี๋ยวสิพาเขาไปถามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับคุณแม่เนาะครับ ผมไปฟังนำกันเลยเนาะครับ ผม
เพราะมันเป็นเลขดับ
สี่รับอยู่บ่
แต่ว่า ซี่นี่บ่รู้แต่จุดธูปซื่อจุดธูปก็บ่ได้มั่นใจทำเลขฟันเจ้าของเขาไหนเนี่ยแต่ก็ซื้อไว้สำคัญล่ะ
สิเชื่อความฝันเจ้าของ
แม่นหนูสิซื้อก็ฝันตอนเลขธูปปู่นี่ก็ตั้งเที่ยแล้วก็ให้ถือเพราะว่ารอบนี้หนูไปจุดอยู่ข้างล่าง
สี่เนี่ยเขาเว้าเด่นคักได้สี่นี่เขาบอกเลย
น้ำปูซื่อ
สิเชื่ออยู่ได้เชื่อความฝันเจ้าของ
แม่น
ซื้ออยู่หลักสี่นี่ยังว่า
รุ่นหนังแต่รุ่นที่มันออกอย่าง53กับ05เนาะไปกรุงเทพเนาะรุ่นนั้นที่เราไปกรุงเทพนะ
ค่ะ
ไปฝันในเฮือนหลานนะ
05
ไปฝันอยู่เฮือนหลานนั้นเพิ่นยังยกขึ้นให้คือดีเลยฝันว่าเอ้ยเอาหน้าไปจำ
เออนั่น
เอาหน้าไปจำได้เท่าใดเอ้ยว่าได้35,000ยกขึ้นขึ้นนี่พร้อมได้35,000โอ้ยเอาหน้าไปจำคือสิได้น้อยแท้ในความฝันในอันนะในความฝัน
แม่น
ตื่นขึ้นมาก็มาเล่าสู่เอ้ยฟังไผก็บ่ได้หัวซ่านำเจ้าของก็ซื้อเอาผู้เดียวได้300
แสดงว่าฝันคือกันเลยกับเรื่องหน้านี่แหละลุงก็ฝันเรื่องเนาะ
แม่น
05นี่ล่ะ
ถ้าฝันนี่สิเชื่อเจ้าของ
แม่นแม่นแม่น
ยังบ่ฝัน
ยังบ่ฝันแต่ว่าได้เลขมาและบ่เขาก็เลขหนูบ่
ยังบ่ได้เอ้ยเพิ่นได้4เอ้ยเพิ่นได้47เพิ่นนะ
เพิ่นได้ 47
อันนี้มัก 21
มัก21
จ้ะ
โอ้
ว่าเพิ่นมักเนาะเออว่าเพิ่นมัก
อืม
แต่ว่าเพิ่นพันฝันพุ่นละฮอด
มันยังบ่ฝัน
รอสุดท้ายเพิ่นว่าจัง
ว่าคันเฮาตั้งใจอยากฝันบ่ได้ฝันได้
แม่นบ่
จ้ะก็เตยหน้านะคะค่ำมาบ่ได้เฮ็ดหยังได้ของให้ค่ำ
ชอบหางวด
<laughs> อยากเสี่ยงเลข
สี่ก็มักอยู่สี่ใส่4554
จ้ะยังบ่ฝัน
แม่กุดบากเนาะชอบ21 เนาะ
ฝันคืนสุดท้าย
ฝันมื้อสุดท้ายเนาะ
งวดก่อนนั่นก็คืนสุดท้าย ไอ้เมื่อ 583คือฝันต่องวดได้แต่บ่ได้สนใจ
คือเป็นอยู่บ่วิ่งหา มักบ่ได้สนใจเลย
จนคืนสุดท้ายอีหลีฝันรถเจ้าของมาตำครัวตำเฮือนเจ้าของห้องน้ำจนพังหมดจังได้ซื้อเอาอันนั้น
ค่ะ
ซื้อก็ ซื้อแบบบ่ได้ตั้งใจนะซื้อไปซื้อจนเลขออกก็ยังบ่จักเจ้าของ
ค่ะ
จนยายโทรหาถือเลขบ่ถือบ่กับเอ้ยขี่รถไปเมืองสกล
ไปหาหมอจน
สิไปเข้าเฮือนเอ้ยเฮือนเอ้ยอยู่เมืองสกลบ่จักหนทางเข้ามัน
เข้าคลินิกหมอแล้วก็ยังบ่เข้า
ค่ะ
ดีใจ <laughs> ขี่รถอ้อมอยู่4-5รอบจนบ่ได้เข้าเฮือนมาซื่อๆ
หนูถึกที่ยายหนูถึกที่ยายว่าโอ้ยมันออกกระตุกป้ายเลขรถเจ้าเลยว่ะ
เขาดีใจได้มาถึงลาบร้อยเนาะ
583ว่ะ
อันหนูหันยังบ่จักซ้ำหนูถือ นบเมื่อนำทางได้เป็น 583 ย่านไปซื้อตัวอื่นนะ
ค่อยมาเด้อค่อยมาเด้ออย่าไว้เลยเด้ออย่าตื่นเต้นเลยเด้อว่าเว้าให้ลูกไผ่
ย่านไปซื้อตัวอื่น
แม่กุดบากถูกทุกงวดเนาะป้าเลขเพิ่นก็เก่งนี่แต่ว่า
ถูกอีหลีได้เพิ่นนี่
21นี่คือเป็นเลขมักซื่อๆแม่นบ่นี่แต่ว่าถ้าได้ฝัน
จ้ามักซื่อๆยังบ่
ยังทันได้ฝัน
มันจะมาให้บ่ล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ หาคว้าปืนหมากเนาะ
แต่งวดก่อนเพิ่นก็ซื้อหลายได้12
แม่นบ่
กับ 11 นี่เออเพิ่นว่า
มันสินำ งวดมันซื้อ 75งวดก่อนซื้อ75ก็ซื้อหลายหลายเมื่อกี้นี่ปะ
เลขเก่า
ตามน้ำก้น
ออกน้ำก้น
เอาน้ำก้น
บอกอยู่ก็บ่มัก
วันนี้สินำอันนี้ 21 ค่ะสินำ
เอาสีน้ำซื่อๆ แต่ว่าไม่เลขมักในใจบ่
ยังบ่มีแสดงมักในใจอันนี้แหละ21
มักในใจคือ21ตัวเดียวคือเก่า
แต่ยังบ่ได้ฝันหยัง
ค่ะ อันนี้ฝัน มาจากกุดบากเนาะ มา
มานะแม่สิน
เพี้ยน
มาเพน
บอก
มาเพนกับปู่
มาเพี้ยนมาเพี้ยน
มาเพนมาเพนพระอาจารย์
40 นี่แหละ
จำเพิ่นได้อยู่
เพิ่นถือเพิ่นก็คุ้มมาส่วนมา
จำเพิ่นได้อยู่แล้วเนาะหนู
มางวดนั้น
ก็เห็นดูอยู่เนาะมาในก็เห็น
ที่ ได้ เอ้ยเฮ็ดแช่อิ่มมักต้องนะเพิ่นก็แต่เพิ่นเฮ็ดไรเออกูไผละเฮ็ด
เออแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บอีหลีเนาะ
เฮ็ดตลอด
ค่ะ
จากบางเนาะค่ะเนาะ
เอาเรียก
งวดที่แล้วเพิ่นถูกหวยเนาะ
แม่กุดบากเอา
ที่เพิ่นเฮ็ดแช่
เอาตัวนี้ล่ะ
เนาะ นะคือฮอดสามโตแม่นบ่
ประกบก็เรียกเดียสกาวรวดนะ
เมื่อกี้นี้
803 803 803 เดือนสกาวตัวใด
นี่มัก อัน 15
ไอ้งวด
06 04 08 64 46 โอ้
เมื่อกี้ นี่ถืออยู่ถึงเลข 3ตัว
บอก
งวดที่แล้วถูกเลขสามโตเนาะ
แต่ซื้อตัวน้อยไปซื้อ 603 บัตรเอาหลายอยู่
ถ้าใส่คือใส่ 05
โอ้หนูเสียดาย
บัด เนาะก็ได้โทรหากันเนาะ
คันนวนคันนวนเก่งเก่งอีหลีเนี่ยคันหนูเอาอีหลีเนี่ยคันหนูเสี้ยนเลขอีหลีเด้อแต่ว่าหนูมักเล่นอยู่มักคำนวณอยู่
มันบ่มีไผซื้อนำ
คันว่าอันนั้นดูสิเทตีก็1เป็น7โลดเด้อันเลขเอาไว้จะเว้าถูกเนาะเลขมันนอนแล้วเขาจะตีถูกแต่ว่าจริงๆแล้วนั่น1กับ7ตัวเดียวกันเลขมันถูกมัน013มันจะไปออก13เน้นบ่เคยออกจักเที่ยคันซื้อ073ก็สิได้โตดอยู่ดิความที่เฮาน่ะแหม จังซี่น่ะหนูว่ามันน่าสิได้อยู่
แต่ที่เป็นคนเชื่อความฝันเจ้าของ
แม่นหนูก็ส่วน
ที่จริงฮะเขาเชื่อความฝันแฟนเนาะ เราให้เลขฮะเราเขียนให้เนาะสำถือจากคู่งวดบ่เชื่อเลขเราแล้วจนว่าเราบ่เอาดอกเลขผู้อื่นฮะถ้าเราฝันเราจังเอา
ค่ะ แม่นแม่น
เด็กเรา
แม่น
แม่นค่ะ
คนธรรมะธรรมโมเห็นน้ำผาของเจ้า
ค่ะโอ
วันร้ายแฟน้เพิ่นแฟนลูกไผ่
อ๋อก็เล่น
คนธรรมะธรรมโม
มาหาปู่เพิ่นให้ติจั่งซี้ติ
จ้า แต่เพิ่นก็ถือลูกอยู่เนาะไล่ช่วง
พันร้อย 200สำถือคู่งวด พันร้อย 200 นะเฮาบ่ถือตัวนักค่ะนะ
เอาก็ถือว่ามันดีแล้ว แม่นแม่น
เฮาบ่ถือตัวนัก
แต่จะหามาได้นักสองสามงวดนี่แหละ
ค่ะ
ได้นักหลาย
อันนี้ถืองวดหนึ่งหางวด
ก็ดีตัวยังถูกเนาะค่อยถือไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อย
ไอ้ขาดทุนก็ดีใจได้แม่ฮะ
ให้สาธุภาวนาให้ถือไปเรื่อยๆ
ว่าตรงๆเลย
ๆค่ะ
คำมันบ่ถูกนะ
แต่ว่าเมื่อจากกุดปากเพิ่นมา ฉันมาเพี้ยนเนาะมาเพี้ยนปูวัดปู40เนาะค่ะเนาะเข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แปลงในล่ากระเดือดสกาวด้วยนะครับเนาะเอาเบอร์ตัวเลขของอันแม่เพิ่น21ว่าซั่นเพิ่นว่ามักจังได๋ก็เอาไปเป็นแนวทางซะก่อนสำหรับคนชอบส่วนตัวเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะมาเพน
ผู้ใดชอบส่วนตัวก็จัด แต่ว่า ใครมักก็จัดใครว่าชอบก็ผ่านซะบ่หั่นล่ะคลิปบ่มีหยังหลายแต่ว่าส่วนตัวเลขของเดือนสกาวก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวฮอดมือมาแล้ว
คันเพิ่มเติมก็
ไม่สิน
ตัด04ออกไปเลย นะเพราะว่ามันเป็นเลขดับ
บ่มักเลยบ่ค่ะ 04 เลขดับเลยบ่
เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนสวัสดีค่ะ
ค่ะวาสนากาล่าไปนำแม่เดือนสกาวเลยเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวาสนานำโชคนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเมื่อยัง
เอาครับผม
นี่
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เลขคุณแม่แม่กุดบากเนาะครับเนาะชอบส่วนตัวก็มี21เนาะครับคู่เดียวเนาะครับผม อันนี้ก็เป็นของเดือนสกาวเนาะครับผม
เหมือนเดิมเพิ่มเติมตัด04ทิม
ตัดอยู่ว่า
ไม่
ต้องตัดดอก
บ่ตัดไม่ค่อยซื้อแล้วแต่ว่าตัด
แต่ว่ามา08ขนาดเลขต่ำมันออก03แล้ว มันยัง08คู่เดียวนี่
ค่ะ
83มันออก2งวดซ้อนเนาะแล้วก็มาออก30เรียกกัน เครื่องทองเหลืองแม่พระอันพระอีหงังแม่อีหงัง
แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อตัวนี้
เอามาเห็ด3งวดได้มันออกนี่ออก38 83แล้วก็มา30นี่
พระอีงางก็ได้ยินแต่ก่อนลูกน้อง เรามีผาอีงางเขาเราบอกว่าเราเอาให้เราเอาไปถิ่มตาไล่นะเราเคยมาอยู่นำแต่กี้ เออเราเป็นของดีบัดนี้ค่ะเอาดิ้งน้อยบริสุทธิ์เนาะขึ้นไปมันสิง่ายเลยเนาะ
มันไงได้เด่นอันนั้นก็ไงให้กันเนี่ย
เรายังมาซื้อเราเป็นล้านเราเขาเราว่าเราเป็นปอบแล้วเราเอาไปทิ่มอยู่สะพานนั้น <laughs> สะพานมันพุทธไทยนะเล่าจนวันรถตักมันเกือบส้นเล่าไหมเราคิดไอ้เราเสียดายเนาะเงินล้านเรา เออแล้วเรายืนรถยืนซึ่งเราอยู่แล้วก็ยูหอนมันไหมแล้วก็ยืนถือไม้ดีรถตักมาเหยียบเราแล้วคือน้ำพระอีง้างเราเพราะว่าเงินล้านเนาะแล้วก็เอาไปถิ่มเขาว่าเราเป็นปอบนะเรา
บ่บ่เอาไปหยังมานี่
เขามาหาซื้อไป
บ่โอ้
เขามาหาซื้อหาบูชานะ
ครับผม
วันนี้เราไปเอาไปถิ่มแล้วบัดนี้เราเลยเสียดาย
คนอีสานเราเขาเราบอกกัน
บ่เคยเห็นดอกคือได้ยินนะแต่บ่ได้ขึ้นเบิก
โอ้อยู่เฮียนสิบ่ขายได้หลายล้านนี่บ่
มันออกเสียงหมดเลยแม่ก่อนมันเหล็กออกก่อนมันเหล็กออกมันออกเสียงหมดเลย
แต่ว่าบ่เคยเห็นนะ
บ่เคยว่า
เราถามว่าเป็นอย่างเราก็เลยคิดว่าเราคือน้ำผาอีง้างเรา
แม่น
คำว่าเอาเด็กน้อยบริสุทธิ์ขึ้นไปมันสิ
มันสิเป็นหยังคือเป็นจังซั่นบัดนี้ มันเป็นคือเป็นจังซั่นบัดนี้
อันนี้แต่เขาเว้าแต่
ความเสีย
เห็น
บ่มาผู้หญิงบ่
เอาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึงเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม เงินไหลกองทองไหลมาเนาะครับผมเตรียมกระเป๋าอาญะตามสไตล์สายฟ้าพารวยเนาะครับผมขอบคุณครับ